เอาลงไปครับ ก็คนอีกรอบหนึ่งครับ ไปแล้วครับลาบปลาครับฝีมือนายช่างสายจวดอีกแล้วครับช่างแอปครับนี่
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ มาในเมนูของปลานะครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินอีกครับ จะเป็นเมนูลาบปลานะครับ นี่มาถึงเฮาก็ขอดเกล็ดปลากันเลยนะครับอันดับแรกมื้อนี้ได้ปลามาจากแมคโครนะครับน้องชายอีกแล้วครับ เชฟคนเก่าคนเดิมครับ เชฟแอปครับนายช่างสายจวดนะครับ นี่ครับน้องคนนี้เห็นแนวกินแซ่บหลายครับ นี่ครับ อันดับแรก แล่ก่อนเลยครับแล่ปลาออกก่อน
บ่ย้านดอกพี่น้องบ่ย้านนะย้านบ่ย้าน
เพื่อจะเอาเนื้อมันเนาะครับ เป็นปลาจีนนะครับมื้อนี้ครับ ได้เป็นปลาจีนมาครับ จากแมคโครนะครับ ตัวหนึ่งก็ราคาบ่แพงนะครับ นี่ครับก็แล่ออกไปครับแล่ออกไป ปาดครับ เพื่อจะเอาเนื้อมันเนาะครับ
ค่อยลงมือหน้า
เพื่อจะเอาเนื้อปลาครับ นี่ครับก็ปาดไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆครับมื้อนี้ครับ กับเมนูลาบปลาครับผม น้องชายมาเฮ็ดสู่กินอีกแล้วครับ เพิ่นว่ามื้อนี้อยากกินเมนูปลาว่าซั่นเอ้าก็เลยสิเฮ็ดลาบปลา ครับเอ้ากะละมังเหี่ยอีก <laughs> ปาดเสร็จแล้วก็เอามาใส่ไว้ตรงถาดนะครับ ที่เตรียมไว้นี่ครับ เราก็ได้เป็นเนื้อปลามาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนื้อปลาหั่นออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ อันไหนมันชิ้นใหญ่ก็มาหั่นออกอีกครับ มีดก็บ่ค่อยเข้าปานใดครับ <laughs> ได้ใส่สากตีเอาโอเคครับ เราก็
มีบ่มี
adapt กันไปเนาะครับ นี่ครับหลังจากได้เนื้อเนาะก็เอามา หั่นๆจั่งซี้นะครับ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆครับผม หั่นออกเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ หั่นออกไปครับแบบนี้ครับ จากนั้นก็เอามาฟักนะครับ นี่ครับฟักใส่เขียงนะครับ เขียงไม้ก็บ่มีนะครับ <laughs> เป็นเขียงพลาสติก นี่ครับฟักไป น้องแมวก็เบิ่งครับพี่น้องครับ น้องแมวก็หลายครับอยู่นี่ ฟักไปแมวก็หิวนำครับ ฟักๆๆไปเรื่อยๆนะครับ ฟักจนแหลกพู้นล่ะครับจักหน่อยครับจนแหลกจักหน่อย ฟักไปแมวก็เลียปากไป <laughs> โอ้ยสุดยอดครับ เฮ็ดแบบบ่ได้เตรียมอิหยังนะครับ คิดได้อยากกินก็มาเลยครับ
กินอยู่กินอยู่ซื้อมาฝากแหน่
จากนั้นก็ทุบพริกเนาะนี่ครับทุบพริกเพื่อจะเอาไปใส่ หม้อที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อสิเฮ็ดต้มปลาเนาะ นี่ครับในหม้อก็จะประกอบด้วยข่าตะไคร้ต่างๆเนาะเพื่อดับคาวนะครับ แล้วก็ใส่พริกที่เราทุบลงไปครับ ลงไปในหม้อครับ หลังจากต้มน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเนื้อปลา ที่เหลือจากการเฮ็ดลาบเนาะครับ พวกหัวปลาต่างๆนะครับ นี่ครับเราก็เอามาลงในหม้อต้ม ให้น้ำเดือดๆก่อนนะครับค่อยเอาปลาลงครับ นี่ครับเอาลงไปเลยครับ ได้ลองเปิดเบิ่งดูนี่ครับ เริ่มเดือดกลิ่นก็หอมน่ารับประทานขนาดครับ จากนั้นก็เอาใบมะขามนะครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็สิมาคั่วปลาเนาะครับ มาคั่วเนื้อปลาเพื่อสิเฮ็ดลาบนะครับ ก็ตักน้ำในหม้อต้มปลานั่นนะครับ มาจักหน่อยนะครับ จากนั้นก็เอาเนื้อปลาที่เราฟักไว้นะครับ มานี่ครับมาลวนนะครับ มาคั่วมาลวนให้มันเนื้อปลาสุกครับ นี่ครับ ก็คั่วรวนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เนื้อปลามันสุกนั่นแหละครับ ต้มปลาของเราก็เริ่มเดือดปุดๆๆๆพุ่นนะครับโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดครับ
นะครับ
จากนั้นก็เติมผงนัวจักหน่อยเนาะครับ
อืม หลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่หน่อยใส่หน่อย
<laughs> ตามสูตรครับผงนัวขาดบ่ได้ครับ มาทางด้านเนื้อปลาที่เรารวนไว้ก็สุกดีแล้วครับ นี่ครับ สุกทั่วถึงกันเบิดแล้วครับ ไปก่อนครับ เติมก่อนครับ อันดับแรกอุ้ย <laughs> คักขนาดครับ ขาดบ่ได้ครับน้ำอำพันของเรานี่ครับ
จวดครับ
จากนั้นเราก็ไปซอยบักพริกซอยต้นหอมเนาะครับซอยผักชีนะครับ เพื่อสิเอาไว้ใส่ในลาบนั่นนะครับ
มีหยังแหน่นี่
อืม
หอมผักชี
หอมผักชี
พริก ใบมะกรูด
ผักชีฝรั่งอันนี้
ชีฝรั่งครับ
ผักหอมเปรย์
หอมเปรย์
กะเพรา
กะเพราลงไปครับ
กะเพราบ้าน ใส่ทั้งหากทั้งดอก คั่วลงไป
ปรุงลาบครับวันนี้ครับ พริกผงครับ ผงไปนำ แมวก็หลายครับ แมวจอบ เจ็บขา อายิโนะโมะโต๊ะครับ ตามมากเลยครับ
นาว
บักนาวครับ บีบลงไป น้ำปลาครับน้ำปลา คนให้เข้ากันครับ
สีสันคือขาวแค่แหลมดีดอก ซิมเบิ่งจักหน่อย กินได้ไปบ่
ซิมเบิ่งครับ Very good.
ขาดนัวบ่ ดีบ่
นิดนึง
เผ็ดแล้วบ่ บ่ มันมีลูกโดดด้วยเนาะ ส้มเดี๋ยวเผ็ดได้บ่
เอาเปรี้ยวอีก เปรี้ยวอีก บ่เปรี้ยวปานใดเมื่อกี้ ครับ ปรุงรสลงไปครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมที่เราซอยไว้ครับ เอาลงไปครับ แล้วก็คนอีกรอบหนึ่งครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
จากนั้นก็ตักต้มปลาครับ
ครับ ต้ม
ใส่ถ้วยที่เตรียมไว้เลยครับ นี่ครับ เอาหัวปลามันมา โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดครับ กลิ่นนี่หอมขนาดเลยครับ
เปื่อย
ต้มปลาฮ้อนๆ ครับ นี่ครับ ตักปลา ใบกะเพรามาจักหน่อย ก็ใส่น้ำเนาะ เติมน้ำลงไปครับ นี่ครับ ที่เด็ดมันอยู่ตรงน้ำนี่แหละครับ
ยอดครับ โอ้ย แซ่บขนาดครับพี่น้อง มาเลยครับ มาเลยครับ
ลาบปลากะตักใส่จานเนาะ ที่สำคัญขาดบ่ได้เลยครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ เติมลงไปครับ
<laughs> โอเคครับ มาครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลาบปลาครับ ฝีมือนายช่างสายจวดอีกแล้วครับ ช่างแอปครับ เดี๋ยวมาซิมลาบปลากันนะครับ เป็นไง นี่ครับ กับข้าวเหนียวครับ คุยไปเลยครับ ต้องดูเท่าไหร่ ต้มปลาครับ สุดยอดครับ โอเค